คั่วไข่ใส่จิ๊นส้มหมูในนาทีป๋ายนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ตอกไข่นะครับ ไข่เนี่ยผมลักของแม่มานะครับ แม่ยังบ่ฮู้ตะเนอะ <laughs> แตวๆๆ ให้มันเข้ากันนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับผม ผมขอขอบคุณจิ๊นส้มหมูนะครับ จากเมืองพานนะครับ จากครูปันคนงามนะครับ ง่ายแหละที่ผมซื้อจัดหนักนะครับ <laughs> เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็เอามายูยีนะครับผม ผมก็ขอสุมาอภัยคนตี้เยียะก๋านอยู่กรมอนามัยตวยนะครับผม ผมเยียะคนเดียวผมจะใจ๊มือนะ มันง่ายดีนะครับผม แล้วก็หอมเตียมนะครับ ไอ้น้อยเนี่ย อย่ามาใส่หั้น อย่ามาใส่นี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเยียะกิ๋นคนเดียวบ่มีถูกบ่มีผิดเนาะ มันมีอยู่สองอย่างนั้นน่ะ มีมักกับบ่มักนั่นนะครับ น้องจะใส่พริกลาบก็ได้ถ้าน้องมักนะ ครับผม โอเคนะครับ <laughs> มาจมไหม เอาตั้งหม้อขางนะครับ ใส่หอมเตียมเข้าไปนะครับ แล้วก็จิ๊นส้มหมูลงไปผัดนะครับ ผัดให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเนอะ ใส่ไข่แล้วก็แตวๆๆ ให้มันเข้าๆ กันนะครับผม ใส่ก็เนี่ยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงหน่อยเปาะนะครับผม คนที่เข้ามาหา เอ๊ะ พี่วันนี้มี scramble egg เหรอ บ่ใจ้นะครับ <laughs> คั่วไข่ใส่จิ๊นส้มหมูนะครับผม <laughs> แล้วก็สุดท้ายก็ใส่นี่นะครับผม ลูกโดดนะครับ ใผมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่เนอะ เปาะเอาอย่างนักแล้วแล้วนะครับ ใผอยากกิ๋นข้าวละเนาะ ไปถึงเวลาสมควรนะครับผม ผมก็ตักคั่วไข่ใส่จิ๊นส้มหมูของเรานะครับ เอามาใส่จานนะจ๊ะ ที่รองด้วยใบตอง ใบ <laughs> ลิ้นปัน ใบตูนนั้นแสนสวยงามนะครับ ไปถึงเวลายอกข้าว คือขนาดนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ